สวัสดีครับ ก็วันนี้มีคำถามนะครับ มีเกร็ด ความรู้มาแบ่งปันนะครับ อ่ามีคำถามผมถามว่านะครับ เส้นส่งหลังนะครับ เส้นส่งหลัง นะ หรือว่าเส้นออกข้างเนี่ย เนี่ยเส้นออกข้างนะครับ เวลาคุณส่งเข้านะเวลาบอลส่งเข้าเนี่ย ถ้าคุณเหยียบเส้น นี่ดูนะดูดูเห็นปะเนี่ย ผมเหยียบเส้นเงี้ย เดี๋ยว ตั้งไว้ก่อน เห็นไหม ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นกล้องหลังก่อนนะ อ่ะโอเค นี่นะครับถ้าเรา เนี่ยเวลาเราบอลออกปุ๊บใช่ไหมแล้วเราได้ส่ง นะแล้วเราส่ง เราเผอิญเหยียบเส้น แล้วก็ทำการส่ง บอลเข้าเล่นนะครับ แบบนี้ คุณว่า ทำได้หรือไม่ได้ เนี่ยผมส่งผมเหยียบอย่างนี้เลย นะ แล้วส่ง ส่งเข้าเล่นอ่าเพื่อนๆว่า ทำได้หรือไม่ได้ อ่า อ่าโอเคครับก็ได้เวลาเฉลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ อ่าผมก็ ไม่รู้นะแล้วก็ผมเชื่อว่านักบาสแล้วก็ผู้ตัดสินหลายๆคนก็ ไม่รู้นะครับคือ ตอนนั้นไปอบรมมาที่ที่แล้วไปอบรมมาแล้วก็นี่แหละคำถามนี้เลยนะครับ ผู้บรรยายนะครับผู้ผู้ที่เป็นวิทยากรเนี่ยถามมาว่าทำได้ไม่ได้นะครับอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เดามั่วไปนะครับสรุปนะครับว่า อ่าในข้อกติกานะครับ เขียนไว้ว่าไอ้เส้นเนี่ย เส้นเนี่ย เนี่ยเส้นเนี้ยคือส่วน คือส่วนหนึ่งของนอกสนาม นะเส้น ไอ้เส้นพวกเนี้ยเนี่ย คือคือส่วนหนึ่งของนอกสนาม คุณเข้าใจความหมายมันไหม พอมันเป็นส่วนหนึ่งของนอกสนามเนี่ย ถ้าคุณเหยียบ โอ้ยยังไงดีวะ เนี่ยเห็นปะ ถ้าคุณเหยียบ เหยียบเส้นนะแล้วส่ง เข้าเล่น สามารถทำได้นะครับ ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับอ่า นี่ นะครับถ้าคุณส่งนะถ้าคุณเหยียบถ้าคุณเหยียบแบบนี้ เนี่ยเหยียบเส้นอย่างนี้นะครับแล้วส่ง สามารถทำได้นะครับเพราะยังเป็นส่วนหนึ่งของนอกสนามอยู่นะครับ อ่า ผมเชื่อว่า ผู้ตัดสินหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกติกาที่มัน มันเป็นข้อยิบย่อยแล้วส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันนะครับแต่ถ้าเราเหยียบแล้วเราโดนเป่านะครับว่าเหยียบเส้นส่งนะครับ อ่ ชี้แจงเลยนะครับ สิ่งอีกกรณีหนึ่งที่มันจะผิดก็คือ คุณล้ำเข้าไปในสนามอันนี้คือเหยียบเส้นแล้วเท้าเราก็ล้ำเข้าไปในสนามคือไปเข้าไปในพื้นที่สนามแบบนี้อันนั้นก็คือผิดกติกานะครับเล่นไม่ได้นะครับเนี่ยยกตัวอย่างเช่น อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเล่นได้ นะอ่าอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้แล้วเห็นไหม นี่เข้าไปในสนามแบบนี้ไม่ได้แล้ว นะครับถ้าเหยียบอย่างเงี้ย ชัดเจนว่าไม่ได้นะครับ แต่ถ้าคุณยังอยู่ยังอยู่ภายในนอกสนามเนี่ยยังไม่เข้าไปในสนามเนี่ยเส้นเนี้ยความหมายคือเส้นเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของนอกสนาม นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ขาคุณเข้าไปหน่อยนึงจึ้งนึงแล้วคุณส่งนะครับเรียบร้อยนะครับ ผิดกติกาทันทีนะครับก็เป็น เกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับเรื่องของกติกาหยุมหยิมนะครับซึ่ง บางครั้งเนี่ยเออ ผมเคยนะผมเคยพลาดเหมือนกันผมก็ผมก็ไม่รู้ไง เพราะว่าผมก็เล่นบาสมาผมไม่ได้อ่านกติกาอะไรแบบเป๊ะๆหรอกถูกไหมก็เห็นเขาเหยียบเส้นส่ง ผมก็เลยอ่าคุณฟาวนะคุณเหยียบเส้นส่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าพิจารณาดีๆนะครับเขาเหยียบเส้นอ่ะได้แต่เขาล้ำเข้าไปหรือเปล่าเขาล้ำเข้าไปในสนามหรือเปล่านะครับต้องดูเป็นเป็นกรณีเหตุการณ์นั้นๆไปนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเผื่อ เผื่อมันเกิดข้อถกเถียงนะครับว่าเฮ้ยผมเหยียบนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปในสนามนะครับอ่าอันนี้ก็คือ เราต้องมาต้องมาต้องมาดูว่าคุณเหยียบจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าคุณไม่ตั้งใจหรือว่าคุณตั้งใจนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกคืออ่าโดยทั่วไปแล้วเขาเวลาส่งบอลเข้าเนี่ยเขาก็ไม่มีใครเหยียบกันหรอกนะครับถ้ามันไม่รีบหรือไม่ลกลนจนเกินไปนะครับก็จะไม่ค่อยมีใครเหยียบเส้นส่งกันนะครับแต่ถ้าเหยียบเนี่ย เหยียบได้นะครับถ้าคุณเท้าคุณยังไม่เข้าไปในสนามนะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับ ความรู้วันนี้นะครับ